สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเรานะครับจากเพจอาจารย์แอนโทนีนะครับที่ปรึกษาการนำเข้าส่งออก ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปีครับผมโค้ชทีนะครับ วันนี้อาจารย์ติด ภารกิจนี้หน่อยนะครับ ผมก็ มาทำหน้าที่แทนนะครับวันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้ กันในเรื่องของสมอและมอกนะครับ บางคนอาจจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกัน อะไรสมอคืออะไรมอกคืออะไร แล้วมีอะไรบ้างที่ต้องมีการขออนุญาตในการนำเข้าหรือว่าส่งออก เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในรอบตัวเราเนี่ยที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เป็นส่วนประกอบเป็นเครื่องใช้ที่อยู่รอบๆตัวเราที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันจะต้องแบบมีหน่วยงานที่เข้ามาควบคุมมีในเรื่องของมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความเข้มข้น ของพวกเกี่ยวกับพวกสารเคมีเกี่ยวอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าสินค้าที่แบบอยู่รอบตัวเราเนี่ยเยอะมากเยอะมากๆเลยที่หน่วยงานเนี้ยหน่วยงานสมอเนี่ยเขาจะเข้ามาควบคุมสินค้าพวกนี้ ที่เราจะเอามาใช้กันในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันเอาที่แบบไม่คิด หรือว่าคิดไม่ถึงแล้วกันว่า จะต้องมีหน่วยงานที่เขามาควบคุมสินค้าพวกนี้อยู่ผมยกตัวอย่างเรื่องของผงซักฟอกเพื่อนๆรู้ไหมว่าผงซักฟอกนี่ไม่ว่าจะนำเข้าหรือว่าผลิตอย่างเงี้ยก็ต้องมีการมีเรื่องของ การขออนุญาตสมอเหมือนกันสีเทียนของเล่นเด็ก ฟิล์มใสๆที่เขาไว้ห่ออาหารอันนี้ก็ควบคุมเหมือนกันแล้วก็พวกยางที่เด็กเขาเอาไว้ดูดครับแบบยางแบบจุกนมเอาไว้หลอกเด็กอะครับ จุกนมปลอมใช่ใช่ครับ เยอะเลยเยอะเลยยันในบ้านเยอะเลยทั่วไปก็จะมีที่เห็นกันบ่อยๆก็จะมีพวกเหล็กที่เป็นเหล็กโครงสร้าง เครื่องสุขภัณฑ์ทั่วไปไอ้พวกนี้ก็จะต้องมีสมอเหมือนกันที่เห็นหลักๆก็จะมีพวกอีกก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็สันนิษฐานได้เลยไม่ว่าเราจะซื้ออะไรเงี้ยตามท้องตลาดเหมือนกันเราก็จะเห็นป้ายเห็นฉลาก ไอตัวสมอมันจะเป็นตัวรูปสี่เหลี่ยมเดี๋ยว เราจะมีรูปให้ดู มันจะมีสองมาตรฐานก็คือมาตรฐานบังคับ กับ มาตรฐาน ไม่บังคับ มาตรฐานทั่วไป สมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมพูดถึงสมัยก่อนนะที่เป็นแบบเก่าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานทั่วไปหรือมาตรฐานบังคับก็แล้วแต่ไอตัวมาตรฐานทั่วไปเนี่ย ที่เป็นสีน้ำเงินอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนอาจจะเห็นที่หน้าจอนะมันอาจจะเล็กไปหน่อย ฮะ แบบเดิมเนี่ยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆลูกศร สี่ทางสี่ทิศทางครับครับผม แต่เป็นมาตรฐานเป็นแบบใหม่เนี่ยยุคสมัยใหม่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป มันก็จะเขาก็จะเพิ่มกำหนดในเรื่องของ QR code เข้ามาเพื่อให้มีการแบบได้เข้าไปสแกนได้เข้าไป ดูว่ามีอาจจะเป็นเรื่องของพวกคู่มือการใช้อะไรพวกนี้กับสินค้านั้นๆฮะก็มีมาตรฐานบังคับก็เหมือนกันก็จะมี ไอตัวสี่เหลี่ยมนี้เหมือนกันแล้วก็ มีวงกลมล้อมรอบ ไอตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานบังคับ ครับผมประมาณนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันก่อนเลยสมอเนี่ยมันย่อมาจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อ กำหนดมาตรฐานสินค้าและกิจการของคนไทยเพื่อรักษาผลประโยชน์และคุณภาพชีวิตของผู้บริโภค ชาวไทยที่ผู้ประกอบการในไทยหรือ ต่างประเทศเป็นผู้ผลิตหรือนำเข้า สินค้าที่กฎหมายควบคุมก็คือจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางสมอหรือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยเขากำหนดขึ้นมา พวกเช่นสินค้าก็จะมีพวก สินค้าโภคภัณฑ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ผม เกริ่นไปข้างต้นนะครับ เขาก็จะกำหนดพวกนี้ว่าจะต้องได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมก่อนที่จะแบบจะเอาไปจัดจำหน่ายได้เขาจะต้องให้สมอเนี่ยเรื่องของ มีกำหนดเรื่องของมาตรฐานซะก่อนและตัวมาตรฐานเนี่ยก็คือเขาจะเรียกว่ามอก มกเนี่ยคือเป็นมาตรฐานเป็นเครื่องหมายเป็นเรียกใช้เรียกแทนพวกเครื่องหมายก็ได้เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่แสดงเครื่องหมายมกหมายความว่าสินค้าเป็นสินค้าที่ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมโดยสมอก็คือสมอก็คือสำนักงานก็คือมันเป็นหน่วยงานที่ กำหนดมาตรฐานมกก็คือสินค้าที่มันเป็นเครื่องหมายที่แสดงในสินค้าว่าสินค้าเนี้ยได้มีการ ผ่านมาตรฐานของทางสมอมาแล้ว ประมาณนั้นครับเครื่องหมายมาตรฐานมกเนี่ย มันจะมี2ประเภท ที่เมื่อกี้ทางทีมงานได้ขึ้นตัวอย่างให้ไปขึ้นอีกทีครับผมมีประเภทที่1ครับเป็นมอกทั่วไปครับผมหรือเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปเขา มีไว้สำหรับสินค้าทั่วไปรวมทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเครื่องหมายเนี้ย ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถยื่นรับรองคุณภาพสินค้าได้ด้วยตัวเอง ก็คือสมัครใจก็คือเหมือนแบบเหมือนอยากให้สินค้า มีความน่าเชื่อถือก็เอาไปให้ทางสมอเนี่ยเขาตรวจสอบ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมีมาตรฐานไหมถ้ามันผ่านมาตรฐานได้มาตรฐานของเขาก็จะ สามารถอนุญาตให้ใช้ตรา มกทั่วไปได้เขาบอกว่าเพื่อพัฒนาสินค้าให้เป็นไปตามมาตรฐานโดยสินค้ากลุ่มนี้สามารถนำเข้าจากต่างประเทศหรือจากต่างประเทศโดยยังไม่มีการตรวจสอบคุณภาพหรือไม่มีมกนั่นเองก็คือหมายถึงว่าสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยยังไม่มีมกก็เอาสินค้าตัวเนี้ยไปให้ทางสมอเนี่ยเขาเป็นคนตรวจสอบพอตรวจสอบมาแล้วก็ผ่านมาตรฐานก็จะได้สัญลักษณ์ตัวนี้ออกมาแต่เป็นสินค้าทั่วไปเป็นมาตรฐานทั่วไป ก็คือไม่ได้บังคับยกตัวอย่างนะครับก็มีกระเบื้องซีเมนต์เส้น กระเบื้องซีเมนต์เส้นใยเส้นใยแผ่นลอน ปูนยิปซัมผสม แล้วก็แผ่นหลังคาเมทัลชีต ประมาณนี้ครับ นี่ก็ลองเพื่อนๆลองไปดูนะครับว่าใครอยู่ใกล้หรือที่บ้านมีครับก็ลองไปดูว่าไอ้ตัวเนี้ย สินค้าไอ้พวกที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันเป็นมาตรฐานทั่วไปหรือว่ามีหรือไม่มีอาจจะไม่มีก็ได้หรือว่าอาจจะมีก็ได้ ถ้ามีก็คือแสดงว่าผ่านการตรวจสอบมาแล้ว ครับผม ประเภทที่2ครับผม สินค้าประเภทนี้ เครื่องหมายประเภทที่2เนี่ยเป็นเครื่องหมายมาตรฐานบังคับเขาบอกว่าสำหรับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าหมวกกันน็อก พวกนี้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเรือนถ้าไม่ผ่านมาตรฐานมันก็อาจจะเกิดมีการช็อตมีการ spark อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้ ครับผมหมวกกันน็อกอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าใส่กันทำไม ป้องกันการกระแทกอะไรเงี้ยก็จะมีมาตรฐานบังคับเหมือนกันครับผมเขาบอกว่าทั้งเนี้ย ผู้ประกอบการที่นำเข้าสินค้าเหล่านี้จะต้องขออนุญาตจากสมอ.ก่อนเพื่อรับรองคุณภาพว่าเป็นไปตามมาตรฐาน และเพื่อให้ความปลอดภัยกับผู้บริโภคในกรณีที่นำเข้ามาจำหน่ายแบบ เอามาขายต่อเอามาแบบมีกิจการค้าขายอะไรเงี้ยครับก็คือถ้ามาขายก็จะต้องได้รับมาตรฐานมก.ก่อนต้องเป็นแบบมาตรฐานบังคับด้วยก็มันก็อันนี้คือยกตัวอย่างนะเฉยยกตัวอย่างพวกมาตรฐานบังคับ กับมาตรฐานทั่วไปขึ้นมาคร่าวๆนะครับก็คือ แต่มาตรฐานบังคับนี่ก็จะเยอะเลยครับผมแต่ส่วนสินค้าไหนที่แบบว่าเอามาใช้ในเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยที่นำเข้ามาแล้วนำเข้าได้เลยโดยที่ไม่ติดใบอนุญาตเนี่ยแต่ถ้าเราอยากจะให้สินค้าของเราเนี่ยผู้ประกอบการ ที่นำเข้ามาเนี่ยอยากจะให้สินค้าของเรามี ดูแบบมีมาตรฐานเนี่ยก็เอาไปให้ทางสมอเขาเป็นคนตรวจเช็คก็ได้ว่าโอเคสินค้าของเรานี่ ได้มาตรฐานนะผ่านมาตรฐานมาแล้วเรียบร้อยมีการตีตา เรียบร้อยครับผม แล้วก็มีสินค้าอีกสินค้าหนึ่งที่เป็นมาตรฐานบังคับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสินค้าหนึ่งที่เป็นมาตรฐานบังคับขึ้นมานะครับเป็นยางรถยนต์ยางรถยนต์ที่ เราใช้กันในบ้านเราก็เป็น ไม่ว่าจะเป็นรถจริงๆมันมีของทั้งมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์รถบรรทุก พวกนี้ก็ต้องผ่านมาตรฐานบังคับเหมือนกันแต่เราวันนี้เราจะยกตัวอย่างเรื่องของ ยางรถยนต์ขึ้นมา การที่เราจะขอเป็นผู้นำเข้าในตัวยางรถยนต์เนี่ยการจะขอรับใบอนุญาตเนี่ยมันก็จะมี4ขั้นตอนหลักๆผมไล่ให้ก่อนก็คือยื่นขอบริการผ่านระบบ e-license ก่อนอันดับแรกนำเข้าตัวอย่าง3ตรวจสอบโรงงาน4แล้วก็4ก็คือยื่นใบอนุญาตพอ4ยื่นขอรับใบอนุญาตเสร็จปุ๊บก็สามารถจะนำเข้าได้เดี๋ยวผมจะมาแจกแจงเป็นข้อข้อ 1เขาบอกว่ายื่นขอรับบริการผ่านระบบ e-license ก็จะมีเว็บไซต์ของสมอ.ก็เป็น tisi.go.th อันนี้ ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองเข้าไปหาข้อมูลดูได้ครับผมก็คืออันดับแรก ขอทดสอบผลิตภัณฑ์ก่อน แล้วก็ขอตรวจสอบโรงงาน ก็คือเอกสาร ที่ต้องเตรียมเนี่ยในขั้นตอนที่1ครับ ก็คือเอกสารแสดงตนก็หมายถึงว่าเราเป็นผู้ประกอบการนำเข้าอาจจะมีหนังสือรับรองบริษัทบัตรกรรมการ ถ้าเรามีการมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปทำแทนก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจ ว่าใครเป็นผู้มอบและใครเป็นคนที่ไปกระทำการแทนเราก็มีผู้รับมอบอำนาจ แล้วก็เป็นพวกเอกสารเกี่ยวกับพวก อินวอยที่ระบุสินค้านั้นๆที่เราจะนำเข้าครับผมแล้วก็เอกสารชี้แจงรายละเอียดสินค้า อาจจะมีเรื่องของคุณภาพหรือว่ามี รูปภาพของสินค้านั้นๆที่เราจะนำเข้ามาอันนี้เราก็เตรียมไปครับผมครับ อันนี้คือขั้นตอนนี้คือการยื่นผ่านระบบ e-license นะครับ ครับผมขั้นตอนที่2นำเข้าตัวอย่างผ่านระบบอันนี้อีกระบบหนึ่งเป็นระบบ NSW ไอ้ระบบ NSW เนี่ยเราก็สมัครก่อนก็คือเขาก็จะมีขั้นตอนการสมัคร ระบบ NSW เนี่ยก็คือมันเหมือนกับคล้ายๆกันก็คือเราเข้าไปแสดงตัวตนใน ระบบของทางสมอ.แต่เอกสารเนี่ยมันก็จะมีเอกสารเรื่องเอกสารในการ สมัคร NSW เนี่ยก็จะมีดังนี้ ก็คือ สำเนาขอรับบริการทดสอบผลิตภัณฑ์ก็คือหมายถึงว่าเราสมัครแล้วเนี่ยเราก็มันจะมีเรื่องของคำร้อง ขอทดสอบผลิตภัณฑ์แล้วก็ยื่นคำร้องเข้าไปแล้วก็ยื่นเนี่ยแล้วก็แนบอินวอยซ์แล้วก็รายละเอียดผลิตภัณฑ์ก็คือคล้ายกันกับข้อที่1สินค้าเอกสารพวกนั้น ครับผมถัดมา พอขั้นตอนพอเรายื่นไปในระบบ NSW แล้วเนี่ย เจ้าที่เนี่ยจะตรวจสอบแล้วก็อนุมัติให้เราก็คือถ้าอนุมัติก็ไปขั้นตอนที่3แต่ถ้ายังไม่อนุมัติก็อาจจะต้องมาเตรียมกลับไปเรื่องของการเตรียมเอกสารก่อนว่าเมื่อกี้เรามีเอกสารอะไรที่ขาดตกบกพร่องเจ้าหน้าที่ต้องการอะไรเพิ่ม แล้วก็ เตรียมเข้าไปพอเจ้าหน้าที่อนุมัติแล้วเนี่ย เขาจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยนำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง ก็คือหมายถึงว่า ขั้นตอนนี้ เราจะขอ เขาจะอนุมัติให้เราแบบนำเข้าของตัวอย่างก่อนอาจจะกำหนดมาว่ายางอาจจะเป็นขนาดเราจะนำเข้ากี่ขนาดสมมุติเรานำเข้า2ขนาดอาจจะนำเข้ามาขนาดละ2เส้นอันนี้ก็เป็นส่วนของที่ทางสมอเขาก็จะกำหนดให้เรา ว่าให้เรานำเข้า ของตัวอย่างมาก่อนพอนำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวอย่างมาแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นเหมือนใบอนุญาตนำเข้าตัวอย่าง ก็คือเราจะใช้ใบอนุญาตเนี้ยในการนำเข้าครั้งแรกที่เป็นตัวอย่างเนี่ยแล้วก็ไปทำการเรื่องที่การปลดปล่อยกับศุลกากร ว่า โอเคสินค้าชิ้นเนี้ยเป็นสินค้าตัวอย่างที่ทางสมอเนี่ยเขากำหนดให้เรา ออกใบอนุญาตเนี้ยให้เราเพื่อให้เราเอาไปส่งเอาตัวอย่างไปส่งที่เจ้าหน้าที่สมอที่สำนักงาน มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พอเราส่งเสร็จปุ๊บ ผู้ประกอบการเนี่ยส่งตัวอย่างปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของการชำระค่าทดสอบก็มีก็แล้วแต่บางทีมันอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นก็ค่าทดสอบก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่า แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีการทดสอบไม่เหมือนกันอย่างเช่นยางเนี่ย เขาจะทดสอบสองอย่างยางล้อรถยนต์เนี่ยเขาจะทดสอบเรื่องของหนึ่งเรื่องของเสียงหมายถึงว่าตอนที่ รถมันวิ่งสัมผัสในตอนที่สัมผัสกับถนนเนี่ย เสียงเป็นไง แล้วก็การยึดเกาะถนน ประมาณนี้ ครับผมขั้นตอนที่3หัวข้อที่3เขาบอกว่า ตรวจระบบควบคุมคุณภาพของโรงงาน ควบคุมคุณภาพของโรงงานเนี่ยก็คือโรงงานผลิต เขาบอกว่าโรงงานจะไปตรวจเนี่ยโรงงานต้องมีอะไรบ้างขึ้นทะเบียนโรงงานก่อนเขาบอกให้ยื่นคำขอรับบริการผ่านระบบ e-license นี้ระบบ e-license อย่างนี้แหละ กลับมาที่ระบบ e-license ก็คือเรื่องของอันนี้โรงงานต้องขึ้นทะเบียนครับผมแล้วก็พอ เรายื่นไปเสร็จปุ๊บติดต่อสมอหรือว่า หน่วยงาน Inspect Body ก็น่าจะเป็นหน่วยงานที่ทำงานร่วมกับทางสมออาจจะเป็นหน่วยงานที่แบบเป็นตัวแทนสมอไปตรวจโรงงานที่เป็นโรงงานผลิตจริงๆนะครับ ฮะแล้วก็ชำระค่าตรวจประเมิน อีกกรณีหนึ่งในเรื่องของการตรวจคุณภาพ ถ้าโรงงานนั้นเป็นโรงงานที่ผู้ประกอบการในไทยเนี่ยเคยนำเข้ามาแล้วเคยซื้อของกับเจ้านี้มาแล้วเหมือนแบบสมมุติว่าเป็นเจ้า A ที่จีนแล้วกันเคยนำเข้ามาแล้วเคยมีผู้ประกอบการในบ้านเราเนี่ยซื้อของจากเจ้าเนี้ยจากโรงงานเนี้ยมาแล้ว เราก็ขอเป็น LOC เขาเรียกว่าเป็นเอกสาร LOC ย่อมาจาก Letter Conformity เป็นเหมือนเอกสาร confirm การว่าเรามีหน่วยมีเจ้าหน้าที่จากสมอเนี่ยเข้าไปตรวจสอบโรงงานแล้ว โรงงานก็จะมีเอกสารตัวนี้ ก็ไปตรวจอะไรว่าไปครับผมแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเรื่องของอายุการไปตรวจหรือเปล่าสมมุติว่าอันเนี้ยเจ้าหน้าที่เคยไปตรวจมาเมื่อนานมาแล้ว แล้วมาตรฐานมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็อาจจะต้องไปตรวจใหม่ เอกสารตัวนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีการนำเข้ามาแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ เทคโนโลยีหรือว่ากฎหมายบ้านเราเปลี่ยนอันนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ก็อาจจะต้องไปตรวจใหม่ ขั้นตอนที่4เขาบอกว่ายื่นขอ ใบอนุญาตมอ.5 ผ่านระบบ e-license ไอตัวมอ.5 เนี่ยมันเป็นคำขอในการรับของใบอนุญาตก็คือหมายความว่าขั้นตอนที่1 2 3ของเราเนี่ยผ่านและเรียบร้อย เราอะ ได้ใบอนุญาตแล้วแน่ๆ ก็ทำคำร้องมอ.5 เนี่ย ยื่นผ่านระบบ e-license เข้าไปเพื่อขอรับใบอนุญาตตัวจริง เขาบอกว่าในเขาบอกไว้นะบอกว่า ระยะเวลาในการดำเนินการของ ไอตัวมอ5เนี่ยเรายื่นไปเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ15วัน ก็คือเราอีก15เรายื่นตัวนี้ไปอีก15วันเราได้ใบอนุญาตแน่ๆครับผม เอกสารที่ต้องเตรียมผลทดสอบผลิตภัณฑ์ที่ไอตัวที่เราส่งทดสอบผลิตภัณฑ์ไป ผลตรวจสอบโรงงานก็คือ LC หรือว่า เจ้าหน้าที่พิจารณาเอกสารเรื่องของการไปตรวจโรงงานเรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ พร้อมที่จะชำระเรื่องของค่าธรรมเนียมใบอนุญาต ก็ ไปรับใบอนุญาตได้ ฮะ แต่เดี๋ยวนี้ใบอนุญาตตัวจริงเขาน่าจะ รับผ่านระบบได้ครับเป็นน่าจะผ่านระบบ e-license แล้วเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ตัวใบเอกสารตัวจริงนี่ก็ ต้องไปรับที่สำนักงานครับผม ก็คือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอยู่ที่ ถนนพระราม6แถวๆนั้นผมเคยไป <laughs> ครับผม แล้วตอนเนี้ยคือพอเราได้สินค้ามาแล้ว มันจะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกับพวกของกรมศุล ฮะอันนี้ผมเสริมให้ ในการที่จะนำเข้าสินค้าเนี่ยไอ้ระบบพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องของใบอนุญาตเนี่ยเราได้ ใบอนุญาตหรือว่าสินค้าอะไรที่แบบที่ติดใบอนุญาตนะครับ กรมศุลคือ2หน่วยงานเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างแค่สมอ.ก่อนนะ หน่วยงาน สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยกับกรมศุลเนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลของใบอนุญาตที่เป็นแบบเป็นใบอนุญาตเอกสารรับรองที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์กันอยู่ สองหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีระบบที่เอามาเชื่อมโยงกันก็เป็นระบบไอตัว NSW เนี่ยครับเขาบอกว่า กรมศุลเนี่ย กำหนดเรื่องของพิกัดพิกัดมาว่ามีสินค้าพิกัดไหนบ้างที่ จะต้องมีใบอนุญาตของทางสมอ.ก่อนไอตัวก็คือใบอนุญาต เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นใบอนุญาตให้ดูกันเลยก่อน รบกวนทีมงานนะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วใบอนุญาตตัวนี้ตัวที่เป็นตาเอกสารตาคุดเนี่ยตัวนี้เลยอันเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าเรามีใบอนุญาตแล้วเนี่ย คือพอเราไปตรวจปล่อยกรมศุลเนี่ยกรมศุลก็สามารถตรวจเช็คได้เลยว่าโอเคสินค้าของเราเนี่ยมีใบอนุญาตนะตอนทำใบขนเราก็จะโชว์เลขของใบอนุญาตตัวนี้ มีเลขใบอนุญาตตามนี้เลขใบอนุญาตเนี้ยก็จะไปโชว์ในใบขนขาเข้าตอนที่เราไปตรวจปล่อยกับศุลกากรตอนที่เราไปนำสินค้าออก กรมศุลกากรเนี่ยเขาจะกำหนดมาเลยว่าพิกัดแต่ละพิกัดเนี่ยพิกัด harmonize เนี่ย ว่าพิกัดไหนบ้างที่ติด ที่จะต้องถ้านำเข้าสินค้าตามพิกัดพวกนี้มาจะต้องขออนุญาตสมอ.ก่อน ก็คือต้องมีใบอนุญาตของไอตัวมอก.เนี่ยก่อนต้องมีมาตรฐานก่อนว่าสินค้าของเราเนี่ยต้องมีมาตรฐานในการนำเข้าก่อน ถึงจะนำเข้าสินค้าพวกนี้ได้ อันนี้มาประกาศมาแล้วเขาบอกว่ากรมศุลกากรได้นำระบบพิกัดศุลกากร Harmonize ฉบับปี 2022 มาใช้ ซึ่งเป็นพิกัดศุลกากรฉบับที่ 7 ปี 2564มีผลให้ พิกัดศุลกากรรหัสสถิติ HS Code 2017 ที่ใช้ในการเชื่อมโยงค้าทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเพื่ออำนวยความสะดวกในการผ่านพิธีการศุลกากรออกใบอนุญาตและการรับรองทางอิเล็กทรอนิกส์ศูนย์ เทคโนโลยีสารสนเทศจึงประกาศ เอาไว้ประมาณนี้ ก็คือเหมือนทางหน่วยงานเนี่ยเขาจะมี การประกาศ เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของใบอนุญาตว่าสินค้า ตัวนี้ติดใบอนุญาตหรือไม่ติดใบอนุญาต ประมาณนี้ครับผม มันก็จะมีเรื่องของเขาก็จะบอกไว้เรื่องของ อาจจะเป็นสินค้าชนิดเดียวกัน ที่ต้องขอใบอนุญาตนี่แหละแต่ความเข้มข้นไม่ถึงสมมุติว่ามีเรื่องของ ความเข้มข้นของอาจจะมีสารเคมีอย่างเช่นมีการกำหนดว่า ความเข้มข้นเท่านี้ ต้องขออนุญาตสม.ก่อนอะไรเงี้ยแต่เป็นสินค้าบางชนิดที่แบบว่าของบางผู้ประกอบการนำเข้านะครับความเข้มข้นน่ะไม่ถึงเรื่องของการขออนุญาตเนี่ยก็มีการยกเว้นว่าไม่ต้องมีใบอนุญาตก็ได้แต่ให้ใส่เลข exempt มา exempt อะไรก็ว่าไปไอ้ exempt อย่างเช่น exempt 5เนี่ยก็บอกเรื่องของ ปริมาณความเข้มข้นน้ำหนักอะไรพวกเนี้ยถ้าแบบมันไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องขอมีใบอนุญาตไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องมี ก็ใส่เลข exempt ไปแทน ในส่วนของ เลขใบอนุญาต ประมาณนี้ exempt 88เนื่องจากใบอนุญาตหรือใบรับรองนำเข้า เนื่องจากมีการรับรองมีใบอนุญาตหรือใบรับรองการนำเข้าในเขตปลอดอากร พวกนี้ก็อาจไม่ต้องมี ไม่ต้องไปขอ เรื่องของสมอหรือว่ามก.มันก็เป็นข้อยกเว้น ที่อาจจะต้องไป ศึกษาเพราะว่าแต่ละ กิจการของผู้นำเข้าแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกันคือบางคนอาจจะอยู่ในเขตฟรีโซนบางคนอยู่ในเขตธรรมดาอะไรเงี้ยเรื่องของใบอนุญาตก็จะแบบมี ข้อยกเว้นทางกฎหมายให้ อีกนิดหน่อย มันก็จะประมาณนี้ครับผม